นะครับมาตอนในส่วนที่ สองนะครับมาเริ่มกันที่ข้อ สิบหกนะเหลืออีกประมาณ เจ็ด ข้อเอ่อในการโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับจงหาความน่าจะเป็นที่ผล ของแต้มบนหน้าลูกเต๋ามากกว่า สิบนะคราวนี้คำว่าโยนอุ้ย sorry คำว่าโยนสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งเนี่ยถึงแม้มันจะพร้อมกันก็จริงแต่เวลามันหงายหน้าเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันอยู่เนาะ โอเคไหมครับอย่างเช่นหนึ่งสองกับสองหนึ่งอย่างเงี้ย บางคนเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าโยนพร้อมกันหนึ่งสองกับสองหนึ่งคือวิธีเดียวกันไม่ใช่นะครับสองหนึ่งเอ่อหนึ่งสองกับสองหนึ่งคือวิธีที่ต่างกัน นะเพราะว่าจังหวะการหงายของแต่ละลูกมันมีลำดับถูกไหมครับหนึ่งสองสองหนึ่งก็เลยเป็นวิธีที่ต่างที่ต่างกันเนาะอ่าข้อนี้เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าคำว่าพร้อมกันนะครับ โอเคเนาะ อะย้อนกลับมาในการโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่ผลรวมของแต้มมากกว่าสิบ นะครับมากกว่าสิบแสดงว่าแต้มเยอะอ่าอันแต้มเยอะถ้ามากกว่าสิบเนี่ยเราก็ต้องมองลูกเต๋าที่มีแต้มสูงไว้ก่อน นะแต้มสูงก็มีอะไรหกใช่ไหม อ่าแต้มหกนะครับ วาดไม่พอหกเนาะ อันนี้หกอีกลูกหนึ่งมันมีสองลูกโยนพร้อมกัน แสดงว่าอีกลูกหนึ่งก็ต้องหกเหมือนกันอ่ารวมกันตรงนี้ก็จะเป็นสิบสอง ใช่ไหมแล้วก็จะมี อีกอันหนึ่งหกลูก ตืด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 อีกอันก็ลดลงมาหน่อย เอาหกเราคิดไปแล้วก็จะมีห้าลูกเอ้ยห้าแต้มนะครับอันนี้รวมกันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดอ่าก็ยังถือว่าใช้ได้เนาะคราวนี้ ลูกนี้สลับที่ได้นะครับหกห้ากับห้าหก โอเคไหมครับสลับที่ได้ไม่เหมือนกันส่วนลงมาอีกก็เป็นห้าห้าซึ่งห้าห้าเท่ากับสิบ สิบมากกว่าสิบ ไหม สิบมากกว่าสิบไหม ไม่งั้นแสดงว่าเราต้องหาผลรวมที่ได้แค่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือ ห้า หก ได้สิบเอ็ดนะครับหกห้าต่างกันนะได้สิบเอ็ด แล้วก็หกหก แสดงว่า เอ็น อี ของเราก็จะมีอยู่ สามแบบ ถูกไหมครับมีอยู่สามแบบ เนาะ ส่วน เอ็น เอส ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับอันลูกที่หนึ่งก็ได้หกหกแบบลูกที่สองก็ได้หกแบบ อาจะคูณลงมาก็ได้เพราะว่าเลขไม่เยอะมากนะครับได้ทั้งหมดสามสิบหกโอเคเราก็เอามาแทนค่าสูตรนะครับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส อ่าเอาแม่สามตัดสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก งั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง โอเคเนาะ อันนี้อย่าเอาไปเผื่อเอาห้ากับห้านะ เพราะถ้าห้ากับห้าเนี่ยมันได้สิบ แต่สิบไม่มากกว่าสิบนะครับ อ่างั้นถ้ามากกว่าก็ต้องเป็นสิบเอ็ดขึ้นไปนะ อันนี้ระวังด้วย โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด ถุงผ้าสีดำใบหนึ่งอ่า มีสีเหลืองนะครับ มีสีเหลือง สีเหลืองมีสองลูกนะ แล้วก็มีสีเขียว นะครับ สีเขียวมีสี่แล้วก็มีสีฟ้า สีฟ้ามีห้านะสุ่มหยิบลูกปัดมา สองลูกด้วยกันนะครับ โดยการหยิบทีละลูก โดยการหยิบทีละลูก มีความหมายนะครับ หยิบทีละลูกหรือหยิบพร้อมกันสองลูก เวลาคิดจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่คืน ก่อนหยิบลูกที่สองแสดงว่าไม่มีโอกาสได้ลูกเดิม อ่า ไม่มีโอกาสได้ลูกเดิมนะครับ ไม่ใส่คืนเนาะ โอเค จงหาความว่าจะเป็นที่หยิบได้สีเหลืองและสีฟ้าอย่างละลูก เหลืองลูกหนึ่งฟ้าลูกหนึ่งนะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือ มันหยิบทีละลูก นะครับ เพราะฉะนั้นเหลืองฟ้าฟ้าเหลืองเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะ เช่นหยิบลูกแรกได้เหลือง หยิบลูกที่สองได้ฟ้า กับหยิบลูกแรกได้ฟ้า หยิบลูกที่สองได้เหลืองเนี่ย อันเนี้ยมันคนละวิธีการกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกเหตุการณ์มาก่อน เหตุการณ์นี้คือการสุ่มหยิบลูกปัดสีเหลืองและสีฟ้าอย่างละลูก อ่ะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งนะครับ ก็คือลูกแรกได้เหลือง ลูกสองได้ฟ้า อ่า ลูกแรกเหลือง ลูกสองฟ้านะ แล้วก็กรณีที่สองก็คือลูกแรกฟ้านะครับ ลูกสองเป็นสีเหลือง อืม อันนี้ระวังด้วย บางคนคิดว่ามันคือวิธีการเดียวกันแต่ไม่ใช่ เนื่องจากมันเป็นการหยิบทีละลูก นะครับ แต่ถ้าเป็นหยิบพร้อมกันเนี่ยไม่ต้องแยกกรณี หยิบพร้อมกันสองลูกนี่คิดรวมได้เลย โอเคนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นดูอันแรกก่อน กรณีที่หนึ่ง ลูกแรกเป็นสีเหลือง เราไปดูที่โจทย์ครับ สีเหลืองมีกี่ลูก อ่า สีเหลืองมีสอง เพราะฉะนั้นเราก็หยิบมา หนึ่งลูก ถูกไหมครับ การสุ่มเลือกก็ใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ นะ ก็สอง หนึ่ง ส่วนสีฟ้านะครับ อยู่นี่ สีฟ้าเรามีห้าลูก ก็ สี่ ห้า หนึ่ง เห็นไหม แน่นอนเหลืองได้แล้วลูกหนึ่ง ฟ้าก็ได้มาอีกลูกหนึ่งครบนะครับ ตามเงื่อนไข โอเคนะ ตรงนี้เราก็จะกลายเป็น สี่ สอง หนึ่ง ก็สองคูณห้า นะครับ ได้สิบ โอเค กรณีที่หนึ่งก็จะได้สิบนะครับ ส่วนกรณีที่สองก็ในทำนองเดียวกัน นะสีแรกเป็นลูกฟ้านะครับ ก็มีห้าทั้งหมดห้าลูก หยิบมาหนึ่งลูก แล้วก็สีเหลืองในถุงมีอยู่สองลูกนะครับ หยิบออกมาหนึ่งลูก อันนี้ก็จะได้ห้าคูณสองได้สิบเช่นเดียวกัน แต่ต้องเอามาบวกกันนะ อันนี้อย่าลืม เพราะว่าไม่ใช่กรณีคิดนะครับ เอ็น เอ ดี ของเราก็คือ สิบคูณด้วยสิบ ได้มาแล้ว จากนั้นไปหา เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส ไม่สนใจเรื่องสีนะครับ หยิบยังไงก็ได้ เอ็น เอส คือไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเงื่อนไข นะ เพราะฉะนั้น เรามีลูกทั้งหมด สองบวกสี่บวกห้านะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับเรามีลูก ลูกปัดทั้งหมดสิบเอ็ดลูก แต่เนื่องจากมันหยิบทีละลูก นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกคิดนะก็คือ ลูกที่หนึ่งที่หยิบมานะครับก็จะมีสิบเอ็ดลูกให้เลือก โอเคไหมเพราะว่ามันอยู่ในถุงครบทั้งหมดสิบเอ็ดลูกหยิบมาหนึ่งลูกนะครับจากนั้นไม่ใส่คืน ไม่ใส่คืนแสดงว่ามันต้องหายออกไปลูกหนึ่ง นะครับมันการหยิบครั้งที่สองก็จะเหลือแค่สิบลูก นะคำตอบก็เป็นหนึ่งร้อยสิบ โอเคได้มาแล้วนะครับจากนั้น เอ็น อี ของเราก็คือสิบคูณสิบ เอ็น เอส ก็คือหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นสิบส่วนสิบเอ็ด อ้าวตรงนี้ครูรวมตรงนี้ผิดขออภัย แก้ไขก่อนนะ เพิ่งบอกไปหยกๆว่ามันบวกใช่ไหม <laughs> sorry sorry อะขออนุญาตนะครับคำนวณใหม่นะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดไปนิดนึงขออภัยเอ่อเนื่องจากมันเป็นเหตุการณ์ที่กรณี เป็นกรณีเออมันต้องเอามารวมกันเป็นยี่สิบลูก อ่าเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ดีลีททิ้งไปเลยนะครับ นะ ขอไม่แก้ไขคลิปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเสียเวลาในการแก้ไขเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราตัดนะครับคำตอบก็จะเป็นสองส่วนสิบเอ็ด อ่าย้ำนะครับ มันเป็นกรณีก็ต้องเอาสิบกับสิบมาบวกกันอ่าเมื่อกี้นี้ครูไปอาจารย์เอามาคูณเนาะ โอเคเอามาบวกกันนะลูกก็จะได้เป็นยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยสิบนะครับตัดศูนย์ทิ้งก็จะได้สองส่วนสิบเอ็ด อ่าโอเคอันนี้ถูกแล้วเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สิบแปดนะครับข้อสุดท้ายสำหรับปรนัยนะครับเอ่อกล่องไว้หนึ่งมีหลอดไฟแปดหลอด นะซึ่งในนี้มีหลอดดีนะฮะหลอดดีเปิดติด ห้าหลอดนะครับแล้วก็มีหลอดเสียอยู่ในนี้ด้วยสามหลอดรวมเป็นแปดเนาะสุ่มหยิบขึ้นมาสุ่มหยิบขึ้นมาสามหลอดพร้อมกันโอเค จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้หลอดดี สอง หลอดเสียหนึ่ง อ่าสุ่มหยิบนะ ได้หลอดดีสองหลอดเสียหนึ่งนะครับเราก็มาหาเหตุการณ์ที่เราสนใจก่อนเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือสุ่มหยิบมาสามหลอดแล้วก็ได้หลอดดีสอง นะครับหลอดเสียหนึ่ง อะ หลอดดี เรามีทั้งหมดห้า สุ่มมาสองถูกไหมครับ ตามที่เราต้องการโจทย์ที่เราต้องการก็คือมีห้าหยิบออกมาสอง จากนั้น หลอดดีไม่เอาแล้วต่อไปต้องเป็นหลอดเสียมีทั้งหมดสามหยิบมาอีกหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นห้าเลือกสองน่าจะพอคุ้นแล้วเนาะห้าเลือกสองท่องให้แม่นนะครับได้สิบ สามเลือกหนึ่งได้สาม อ่าได้เป็นสามสิบนะครับส่วน เอ็น เอส เอ็น เอส ก็คือทั้งหมดไม่สนใจดีเสีย เอ่อเราก็จะมีทั้งหมดแปดหลอด นะครับจากนั้นก็สุ่มหยิบมาสามหลอดพร้อมกันก็จะเป็นสี่ แปด สาม ก็เข้าสูตรแปดแฟกส่วนด้วยแปดลบสามเหลือห้าแฟกสามแฟกนะครับ ก็เป็นแปด เจ็ด หก ห้าแฟก ตัดห้าแฟกทิ้ง ส่วนสามแฟกได้หกตัดสามแฟกกับหกทิ้ง เอาแปดคูณเจ็ดนะครับท่องสูตรคูณมาแปด เจ็ด ห้า ห้าสิบหก อ่าเพราะฉะนั้น เอ็น อี ครบ เอ็น เอส ครบ เอาเข้าไปแทนสูตรได้ เอ็น อี สามสิบ เอ็น เอส ห้าสิบหกนะครับเอาแม่สองตัด ได้สิบห้าครึ่งหนึ่ง ได้ยี่สิบแปด อ่าเพราะฉะนั้นตัดทอนต่อไม่ได้แล้วนะครับคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสิบห้าส่วนยี่สิบแปด โอเคนี่คือ แนวข้อสอบที่หนูจะไปเจอนะครับก็จะมีข้อที่คิดยากๆแบบนี้ อ่าที่ซับซ้อนแบบนี้แล้วก็มีข้อง่ายๆนะครับเราก็ลองดูว่าอันไหนที่เราถนัดทำได้รีบเก็บคะแนนไว้ก่อน นะอันนี้ทั้งหมดมีสิบแปดคะแนนนะครับข้อละหนึ่งคะแนนเลยนะ จากนั้นไปเก็บอีกสิบสองคะแนน จากข้อเขียนนะครับข้อเขียนจะมีอยู่สี่ข้อ คูณสามนะครับสิบสองเพราะฉะนั้นหนึ่งข้อ หนึ่งข้อมีมูลค่าสามคะแนนเลยนะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะมาเริ่มต้นกันที่ข้อที่หนึ่งนะครับในการหมุนวงล้อลุ้นรางวัลในงานกาชาดของอำเภอบางละมุงซึ่งมี หมายเลขเขียนกำกับไว้บนวงล้อเนี่ยหนึ่งถึงห้าสิบ สนใจแต้มที่ได้จากการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นการหมุนไปเนี่ยมันก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่จนถึงห้าสิบ นะครับมีโอกาสออกเท่าๆกัน จงหาความว่าจะเป็นที่หมุนแล้วได้แต้มหารด้วยห้าลงตัว อ่ารางวัลใหญ่นะรางวัลใหญ่ต้องเป็นเลขที่หารด้วยห้าลงตัวเพราะฉะนั้น E คือเหตุการณ์ที่หารด้วยห้าลงตัวแล้วก็เขียนมาก่อน วิธีการเขียนก็เขียนเหมือนที่ครูเขียนให้ดูนี่แหละ นะครับ E แทนเหตุการณ์ที่แต้มหารด้วยห้าลงตัวอ่ะ อันมีเหตุการณ์อะไรบ้างล่ะเพื่อหา เอ็น อี นะครับถ้าเราไม่รู้เรานับในใจไม่ได้เราก็เขียนออกมา งั้นเริ่มต้นก็ต้องเป็นเลขห้าถูกไหม ที่ห้าหารลงตัว แล้วก็ทวีคูณขึ้นไปก็เป็นสิบถูกไหมครับ แล้วก็เป็นสิบห้าแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงเลขตัวสุดท้ายก็คือห้าสิบอ่ะเอามาเขียน ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ สามห้าสี่สิบ สี่สิบห้าห้าสิบ สูตรคูณแม่ห้านั่นเองนะครับครบแล้วนะอ่าจากนั้นก็นับดูว่ามีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่าเหตุการณ์ที่หารด้วยห้าลงตัวก็จะมีทั้งหมด สิบแบบอ่าได้ เอ็น อี มาแล้วเห็นไหม ก็แสดงออกมาให้เห็นหน่อยก็ดีนะครับหรือถ้าใครนับได้มั่นใจว่าถูกก็ เอ็น อี เท่ากับสิบ เขียนออกมาอย่างนี้ก็ให้นะครับส่วน เอ็น เอส เอ็น เอส ก็คือแต้มทั้งหมดบัตรทั้งหมดนะครับหมายเลขทั้งหมดที่มีอยู่ก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งถึงห้าสิบก็ห้าสิบตัวเนาะ อ่า เอ็น เอส ก็คือห้าสิบนะครับ จากนั้น เอ็น อี ได้แล้ว เอ็น เอส ได้แล้ว หนูก็จับมาหารกันลบข้างบนสิบข้างล่างห้าสิบตัดศูนย์ทิ้ง นับไปเลยสามคะแนน เห็นไหมเขียนสี่บรรทัด ไม่เกินนี้นะครับ ได้สามคะแนนแล้ว เพราะนั้นก็แนะนำนะครับ ถ้ายังไม่อยากทำ choice สมองยัง fresh fresh อยู่เข้ามาก็รีบทำข้อเขียนสี่ข้อนี้ก่อนนะครับ จะเป็นแนวแนวนี้แนวแนวนี้ ต่อไปข้อที่สองถุงใบหนึ่งบรรจุลูกปิงปองต่างสีอยู่สิบลูกนะมีสีเหลืองหก หกลูกเออสี่ลูกครับ แล้วก็มีสีแดง แล้วก็สีขาวนะอีกสองลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกปิงปองครั้งละลูกจำนวนสามครั้ง แสดงว่าต้องหยิบสามครั้งนะครับ ครั้งละลูกนะ โดยหยิบแล้วไม่ใส่คืนด้วยอ่าหยิบมาแล้วเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ใส่คืนก่อนหยิบลูกถัดไป จงหาความน่าจะเป็นที่ครั้งแรกได้สีเหลือง ครั้งที่สองก็ยังคงได้สีเหลือง แล้วก็ครั้งที่สามได้สีแดง อ่า นี่คือเหตุการณ์ที่เขาสนใจนะครับ หยิบสองครั้งแรกได้สีเหลือง แล้วก็หยิบครั้งที่สามได้สีแดง อ่ะ มาดู เราก็ให้ e แทนเหตุการณ์ที่หยิบครั้งสองครั้งแรกได้เหลือง แล้วก็ครั้งที่สามได้สีแดงเขียนออกมานะครับ เพราะฉะนั้น เอ็น อี เหตุการณ์ก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งหยิบครั้งแรกได้สีเหลือง ได้สีเหลือง เพราะฉะนั้นสีเหลืองมันมีกี่ลูกล่ะ สี่ลูกเนาะ อยู่ตรงนี้ แสดงว่าหยิบครั้งที่หนึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สี่แบบ ถูกต้องไหมครับ อ่า จากนั้นห้ามใส่คืน ห้ามใส่คืน ตอนนี้สีเหลืองก็อยู่แค่สามมันโอกาสที่จะหยิบครั้งที่สองได้สีเหลืองก็จะเหลือสามลูก อ่า หมดแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งได้สีเหลือง ครั้งสองได้สีเหลืองครบแล้ว จากนั้นครั้งที่สามต้องเป็นสีแดงครับ ซึ่งสีแดงมีทั้งหมดสี่ลูก งั้นเหตุการณ์ที่หยิบได้ก็จะมีสี่แบบ โอเคไหม มีสามขั้นตอนจับคูณกันนะครับ ตามหลักการคูณได้แล้ว ไม่ต้องคิดเลขออกมานะ เราเอา เอ็น อี มาใส่ สี่คูณสามคูณสี่ นะ เซฟพลังงานสมองนะครับ เขียนค้างไว้เลย เดี๋ยวไปรอตัดทอนเอาดีกว่า ส่วน เอ็น เอส เอ็น เอส ไม่สนใจสีอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีลูกปิงปองอยู่ทั้งหมด สิบ ลูก อันการหยิบครั้งที่หนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นได้สิบแบบ โอเคไหม แต่ไม่ใส่คืน แสดงว่าต้องมีลูกออกมาหนึ่งลูกเก็บไว้ ครั้งที่สองก็จะเหลือเก้าเหลือแปดพอหยิบทั้งหมดสามครั้ง ถูกไหมครับ โอเค ได้ เอ็น เอส แล้วเอาไปใส่ จากนั้นก็ไปตัดทอนกันครับ เอา สี่ตัดแปดได้สอง สามตัดเก้าได้สาม สองตัดสี่ได้สอง สองตัดสิบได้ห้า เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือแค่หนึ่งนะ ข้างล่างเหลือห้ากับสามนะครับ ห้ากับสามก็กลายเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบห้าไหมอ่านะครับ เพราะคำตอบข้อนี้ก็คือหนึ่งส่วนสิบห้า อันนี้ก็ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอ่าแต่ก็คิดไม่ยากนะครับ แบ่งขั้นตอนการคิดออกมา เนาะเพราะมันหยิบทีทีละลูกหยิบทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สองครั้งแรกต้องเป็นสีเหลืองแล้วก็ไปคิดสีเหลืองก่อน ส่วนครั้งที่ สาม เป็นสีแดงก็คิดที่สีแดงนะครับ ส่วน sample space ก็ มาจากทั้งหมด สิบ ลูก แล้วก็ไม่ได้ใส่คืน เนาะไม่ได้ใส่คืน แสดงว่าลูกมันก็จะหายออกมา ลูกหนึ่งนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็มันก็จะเหลือ เก้า ลูกที่เราหยิบได้ อ่าเราออกมา เก็บไว้ก็เหลือ แปด ลูกที่เราหยิบได้นะครับ ก็จะได้ตามนี้ จากนั้นก็เอา เอ็น ดี กับ เอ็น เอส มาหารกันเท่านั้นเอง เวลาตัดทอนค่อยๆ มีสมาธิในการตัดนะ อ่าถ้าตัดในใจไม่ได้ก็เขียนออกมาแล้วขีด นะครับแล้วใส่ผลไว้ด้วยนะว่าตัดแล้วเหลืออะไรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลืม อ่ะข้อที่ สาม มาเรื่องไพ่ ไพ่สำรับหนึ่งมี ห้าสิบสอง ใบนะครับ โพธิ์ดำโพธิ์แดงข้าวหลามตัดดอกจิก มีทั้งหมด สี่ หน้า มีเลขสองถึงสิบ แล้วก็ตัวอักษรมี เอท Jack แหม่ม King นะครับ หรือ A J Q A เออ Q K นั่นเอง สุ่มหยิบ สอง ใบจากสำรับ โดยหยิบทีละใบ และใส่คืนก่อนหยิบใบที่สอง โอเคไหมหยิบทีละใบนะ แล้วก็ใส่คืนก่อนหยิบใบที่สองนะครับ แสดงว่าหยิบครั้งแรกมันก็จะมี ห้าสิบสอง ใบให้หยิบได้ถูกไหมครับอ่ะพอหยิบได้ออกมาก็จำไว้ จากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปในกอง แล้วก็หยิบใบที่ สอง ดังนั้นมันก็มีโอกาสหยิบได้เท่าเดิม นะไพ่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่าใส่คืนเข้าไปอีก เขาหาความน่าจะเป็น ของเหตุการณ์ที่หยิบได้ไพ่ A และ K อย่างละใบ A และ K อย่างละใบ เห็นไหมครับ เนื่องจากมันเป็นการหยิบทีละใบ แสดงว่า อันเนี้ยถ้าเราได้ A ก่อน K หรือ K ก่อน A มีความต่างไหม มีความต่างนะ เพราะมันหยิบทีละใบถูกไหมครับ แสดงว่าข้อนี้ เป็นข้อยากของข้อเขียนนะครับ ก็คือต้องแยก สอง กรณี แยก สอง กรณีนะ กรณีที่ หนึ่ง ก็คือ ใบแรกเป็น A ใบที่ สอง เป็น K เห็นไหมครับ ซึ่งใน ในนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ใบ ดูจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะมี A โพธิ์ดำ A โพธิ์แดง A ข้าวหลามตัด A ดอกจิก นะ King โพธิ์ดำ King โพธิ์แดง King ข้าวหลามตัด King ดอกจิก แสดงว่าแต่ละตัวก็จะมีอยู่ สี่ ใบ ถูกไหมครับ อ่ะ หยิบมาหนึ่งใบ ก็จะเป็น สี่ เลือกมา หนึ่ง ได้ไพ่ A มาแล้ว ส่วนไพ่ K ก็ทำนองเดียวกันครับ สี่ เลือกมา หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ได้จาก สี่คูณสี่ เป็นสิบหก นะครับ กรณีนี้ก็จะมี สิบหก แบบ ในทำนองเดียวกัน ถ้าใบแรกเป็น King หรือ K เนาะ ใบที่สองเป็น A หรือ เอท นะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากัน เพราะว่าไพ่ King มันก็มีสี่ใบ ถูกไหมครับ แล้วก็ไพ่ เอท มันก็มีสี่ใบเช่นเดียวกัน ก็ได้สิบหก โอเค สองอันนี้ห้ามเอามาคูณนะ เนื่องจากมันแบ่งเป็นกรณีนะครับ เราก็จะมาบวกกันก็จะเป็น สิบหก บวก สิบหก ได้สามสิบสอง อ่าไม่งั้นเดี๋ยวไปพลาดแบบข้อก่อนหน้าที่ครูอธิบายผิดไปนิดนึงนะ แต่แก้ตัวแล้วนะ แก้ไขให้ถูกแล้ว ต้องจับมาบวกกันนะครับ จากนั้นเราไปดู เอ็น เอส ครับ เอ็น เอส หยิบทีละใบแล้วใส่คืน เพราะฉะนั้นใบแรก จากสำรับมี ห้าสิบสอง ใบนะครับ ใบที่หนึ่งก็มีโอกาสได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง แบบ ใส่คืนกลับเข้าไปแสดงว่าใบที่สองก็ได้อีก ห้าสิบสอง แบบ โอเคไหมอ่ะ เราได้ เอ็น อี แล้ว สามสิบสอง เอ็น เอส ก็คือ ห้าสิบสอง คูณ ห้าสิบสอง อันนี้ซูมหน่อยนะ อย่าโชว์พลังการคูณออกมานะครับ ตัดทอนดีกว่า ใช้วิธีการตัดทอนดีกว่า อ่ะ เอาแม่สี่ตัดก่อนก็ได้ สี่แปดสามสิบสอง สี่หนึ่งสี่ สี่สามสิบสอง อ่ะ นะครับ เอาสี่ไปตัด ห้าสิบสอง ได้สิบสามเนาะ จากนั้นตัดอีกรอบหนึ่ง สี่สองแปด โอเค ข้างบนเหลือสอง นะครับ ข้างบนเหลือสอง ข้างล่างเหลือสิบสาม คูณสิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสองส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โอเคนะครับ นี่คือวิธีการหยิบเรื่องของไพ่เนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้น่าจะเป็นข้อยากสุดนะ เพราะว่าต้องเขียนต้องหาออกมาเองนะครับ จับคู่ออกมาเอง โดย ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อันนี้ต้องวิเคราะห์เอง เขาบอกว่ามีการสุ่มหยิบเลขออกมาสามตัวนะ จากเลขก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สุ่มหยิบพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับไม่มีผลนะ หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง คือเหตุการณ์เดียวกัน ความน่าจะเป็นที่ผลรวมของแต้มทั้งสามเป็นจำนวนคู่ จำนวนของแต้มทั้งสามเป็นจำนวนคู่นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราต้องหา sample space ทั้งหมดออกมาก่อนข้อนี้ ว่าในการสุ่มหยิบสามใบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะลองไล่ดูเลยนะ อันนี้พอดีครูเขียนเฉลยไว้ละลองมาคิดตาม เริ่มต้นเริ่มจากตัวน้อยก่อนนะครับ คิดเป็นระบบไป หนึ่ง สอง สาม นี่เริ่มต้นที่หนึ่ง โอเคไหมครับ จากนั้นก็ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า ได้มาแล้วนะสามตัว โอเค อันนี้เกิดจากการเรียงนะครับ ต่อไปข้ามครับ กลายเป็น หนึ่ง สาม สี่ ข้ามสองไปนะ แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า อ่า ได้มาอีกสองตัว เห็นนะครับ จากนั้นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง สาม สี่พวกนี้ใช้หมดแล้วนะ ต่อไปก็จะไปสตาร์ทที่ สองบ้างขยับขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม่เอาละ ก็จะเป็นสอง สาม สี่ได้มา แล้วก็สอง สาม ห้า ได้มา แล้วก็สอง สี่ ห้า ได้มา โอเคนะครบหมดแล้วนะ อันนี้ขยับก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ขยับไปเลขสาม ซึ่งเลขสามเนี่ยมีอยู่ชุดเดียวก็คือสาม สี่ ห้า ซึ่งถ้าเราเช็คดูแล้วนะครับ มันก็จะได้สิบตัวจริงๆจากสูตร เขาบอกว่ามีเลขห้าตัวใช่ไหม หยิบออกมาพร้อมกันสามตัว เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่ สี่ ห้า สาม นะครับ ซึ่ง สี่ ห้า สาม ก็ต้องมีเท่าไหร่ มีสิบด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหาเขียนให้ครบสิบให้ได้ นะตามสูตรที่เราคำนวณได้นะครับ พอเราได้มาเขาบอกว่าผลรวมของแต้มของเลขทั้งสามจะต้องเป็นจำนวนคู่ เราก็ต้องมาบวก เลขชุดที่เราเขียนออกมานะครับ เพื่อหาจำนวนคู่ หนึ่ง สอง สาม สามบวกสามได้หกอ่ะจำนวนคู่วงไว้ใช้ได้ อันนี้ได้เจ็ด หนึ่ง สอง สี่รวมกันได้เจ็ดอันนี้ เดี๋ยวเราไม่ใช้ หนึ่ง สอง ห้าได้แปดโอเค หนึ่ง สาม สี่ได้แปดโอเค อันนี้ไม่นะครับได้เก้าไม่เอาหนึ่ง สี่ ห้ารวมกันได้สิบ หนึ่งบวกสี่บวกห้า อันนี้โอเค สอง สาม สี่ได้เก้าอันนี้ไม่เอา สอง สาม ห้าได้สิบอ่ะอันนี้โอเคเอา สอง สี่ ห้าได้สิบเอ็ดไม่เอา สาม สี่ ห้าได้สิบสองเอา นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่วงเหลืองๆนั่นก็คือ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับที่ผลรวมของแต้มที่เราสุ่มมาได้เนี่ยมันรวมกันเป็นเลขคู่นะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สอง สาม ห้า แล้วก็สาม สี่ ห้า นับแล้วมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ เอ็น เอส มีสิบ เอ็น อี มีหก นะเพราะฉะนั้นเอาเข้าสูตรนะครับก็คือหกส่วนสิบ เอาแม่สองตัดเหลือสามเอาแม่สองตัดเหลือห้า นะข้อนี้ก็คุ้มกับสามคะแนนนะครับ สามส่วนห้า โอเคนี่คือแนวข้อสอบที่ค่อนข้าง เหมือนมากๆนะครับ ฝึกทำแต่เวลาไปในเจอในห้องสอบก็ต้องไปวิเคราะห์เองนะครับว่ามันเขียนได้ทั้งหมดกี่แบบซึ่งเราอาจจะตรวจสอบโดยการใช้สูตรก่อน นะมีทั้งหมดห้าตัวหยิบออกมาสามนะครับเข้าสู่ สี่ ห้า สามใครจำไม่ได้ก็คำนวณเอานะ ห้า fac ส่วนด้วยห้าลบสามเหลือสอง fac สาม fac นะครับจากนั้นก็ถอยห้า สี่ สาม fac ตัดอะไรทิ้ง อ่าตัดสาม fac ทิ้งนะครับจากนั้นสอง fac ก็คือสองเอาสองไปตัดกับสี่ คูณออกมาได้สิบ แสดงว่า เอ็น เอส ของเรามันต้องได้สิบ โอเคไหมสิบแน่นอนนะปัญหาก็คือเราต้องเขียนยังไงให้มันครบนั่นแหละเป้าหมาย นะครับก็ค่อยๆเรียงดีๆนะเวลาเรียงนะครับก็คือเรียงจากน้อยไปมาก หนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสี่แบบนี้ หนึ่งสองห้าแบบนี้ นะครับพอไล่ครบคู่หมดแล้วก็ค่อยขยับ นะครับขยับก็คือหนึ่งสองไปแล้วก็เป็นหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้าอุ้ย อ่าแบบนี้ แล้วก็มีหนึ่งสี่ห้า คู่นี้ นะครับค่อยๆขยับไปซึ่งทางนี้ถ้าเกิดเราไล่ไม่ถูกผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะเพี้ยนไปด้วยนะครับก็คงต้องค่อยๆฝึกไล่ดีๆ เนาะฝึกเขียนออกมาดีๆมันต้องมีสิบตัวแล้วก็สิบตัวนี้ก็ห้ามซ้ำกันด้วย โอเคอะน่าหวังว่าน่าจะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปสองคลิปนี้นะสำหรับคณิตศาสตร์พื้นฐานก็ตั้งใจนะครับสำหรับสามสิบคะแนนขอให้ทุกคนโชคดีในวันจันทร์หน้า นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไลน์ ถามได้ นะ แต่ไม่ใช่ไลน์หลังจากสอบเสร็จนะเออไลน์ก่อนที่จะสอบนะลูก โอเคนะครับขอให้คุณโชคดี ตอนนี้เวลาที่ครูทำคลิปนะฮะสี่ทุ่มสี่สิบหกนาที <laughs> ของวันที่สิบเจ็ดกุมภานะก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ โชคดีทุกคน นอนหลับฝันดี